พระสูตรหนึ่งคือพระเจ้าบอกว่าถ้าเราพิจารณาว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมพยาบาทจะละไป นะ สองเจริญเมตตา จะแก้พยาบาทสามเจริญอานาปานสติแก้ได้ทุกเรื่องนะ และสี่เราต้องรู้ว่า ใคร พยาบาทเบียดเบียนใครคิดอกุศลคนนั้น ได้อารมณ์ที่จะ ได้อัตภาพสัตว์นรกแล้ว นะเขาทำให้เราโกรธ แล้วเราโกรธคือไม่รู้ละทุกคนต้องรักษาจิตตัวเองใครโกรธคนนั้นเป็นนรกกำเนิดชานเปรตวิสัย เพราะว่า จิตไม่รู้เรื่องอะไรจิตตั้งตรงไหนอัตภาพจะได้ตามนั้น ก็เหมือนโยมเนี่ย เอานิ้วแหย่ปลั๊กไฟไหมล่ะ ตายไหมตาย นะโยมบอก มันยุติธรรมป่ะแหย่นิดเดียวตายอ้าวไม่รู้อ่ะไฟไม่รู้จักโยมโยมจะเป็นคนดีคนเลวโยมไฟไม่รู้จักนะ โยมไม่อยากเกิดในนรกมันก็ไม่รู้จักแต่เพราะวิญญาณังปฏิทิตังในผืนนาสามที่เป็นอกุศลนรกเกิดขึ้นแล้วณเวลานั้นใช่ไหมนั้นทุกคนต้องรักษาจิตตัวเองถ้าโยมรู้หลักการเนี่ยจิตมโนวิญญาณอย่างผังที่ขึ้นให้เนี่ย โยมจะไม่กล้าคิดอกุศลเลยแล้วโยมจะรู้ว่าทำไมพระเจ้าบอกแม้โจรจะมาเลื่อยอวัยวะเธอขาดเป็นสองท่อนนะอย่ามีจิตคิดประทุษร้ายอย่าเปล่งวาจาชั่วหยาบให้มีเมตตามีโจรคนนั้นเป็นอารมณ์โอ้โหเราฟังพระสูตรนี้รับไม่ค่อยไหวแรกๆเนาะ อะไรมันกำลังฆ่าเราเนี่ยเราต้องเมตตามันด้วยเหรอมีแต่จะสวนมันเข้าไปใช่ไหม แต่พระเจ้าให้รักษาจิตเพราะถ้าเราคิดอกุศล เราเองเป็นผู้ไปเกิดในอบาย แล้วมันคุ้มไหมล่ะใช่ไหมไม่คุ้มเราต้องรักษาใจเราให้สงบนะนี่อันนี้คือเหตุผลของพระพุทธเจ้า